ได้ยินว่าอะไร หัวหน้าแม่ชีสถาบันแม่ชีไทยไอ้สาขาอุดร มาทานอาหารกับเราด้วยมาหรือเปล่ามาหรือยัง มาแล้วเหรอ มากี่คนอ่ะ3 คน เอาดีแล้วได้มาเห็นหน้าเห็นตากันแบบบ้าง เป็นผู้นำเป็นตัวแทนของสถาบันแม่ชีไทย ที่อุดร ที่สกลนครก็แม่ชีอะไรนะเพิ่งเสียไปเมื่อ สัก 2-3 ปีก่อนตอนนี้กำลังสร้างเจดีย์อยู่หลวงพ่อก็ไปเป็นประธานสร้างให้อยู่เนี่ยนะ อันนี้ เอาพวก ในหมู่ชนใดก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีหัวหน้า มีประธาน จึงจะนำพาไปเป็นหมู่เป็นก้อนได้เพราะถ้าหากหมู่ชนใดก็ตามถ้าไม่มีหัวหน้า ไม่มีประธานแล้วมันก็มักจะแตกแถวออกไปต่างคนต่างทำอะไรต่ออะไรตามใจตัวเอง มันก็หลากหลายมันก็เลอะเทอะไปผลที่สุดก็มีแต่การปีนเกลียวกันมันก็อยู่ไม่สงบสุข เพราะฉะนั้นที่ไหนก็ตามเด้อก็ต้อง มีหัวหน้าหรือมีประธาน ผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นประธานนี่แหละที่จะเป็นผู้ดูแลรักษากฎรักษาระเบียบ ให้เป็นไปด้วยดีเพราะได้หมู่อยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะนั้นมันก็จำเป็นจะต้องมีกฎมีระเบียบ เพราะนั้นถ้าทุกคนอยู่ในกฎระเบียบอันเดียวกันแล้วจะอยู่กันมากน้อยขนาดไหนก็ตามหรือจะมาจากหลายเชื้อชาติวรรณะมาปะปนกันก็ตาม แต่เมื่อ มีกฎมีระเบียบอันเดียวกันเสมอกันด้วยกฎระเบียบอันเดียวกันแล้ว มันก็มีแต่ความสวยงาม อยู่ที่ไหนมันก็ร่มเย็นไปที่ใดมันก็ร่มเย็นคนข้างนอกเขามาเห็นเขาก็เกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเกิดขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีกฎไม่มีระเบียบ หรือมีพวกที่ไม่สนใจในกฎในระเบียบปะปนเข้ามา มันก็เกิดการปีนเกลียวกันเกิดการเบียดเบียนกัน มันก็มีแต่ความเลอะเทอะมีแต่ความเปื้อะเปื้อน ผู้ที่เขามาเห็นเขามาสัมผัสเขามาพบมาเห็น ที่ยังไม่ศรัทธาเขาก็เลยไม่ศรัทธาไปเลยไอ้ที่ศรัทธาแล้วเขาก็เสื่อมศรัทธาไปเพราะฉะนั้นมันก็ไม่เป็นมงคลไม่เป็นมงคลทั้งผู้ที่อยู่ทั้งผู้อยู่ภายในทั้งผู้อยู่ภายนอก เพราะฉะนั้นอันนี้แหละสถาบันทุกสถาบัน ก็ล้วนแต่มีกฎมีระเบียบ สถาบันของภิกษุสามเณรเขาก็มีกฎระเบียบมีระเบียบ ตั้งแต่พระวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้227ข้อสำหรับพระ แล้วก็สามเณรก็10ข้อแต่ก็มีเสขิยวัตรอีกของสามเณรอีกแล้วก็ของภิกษุก็ มีมานอกพระปฏิโมกข์อีกซึ่งเรียกว่าข้อวัดต่างๆทั้งหลาย ส่วนแม่ชีหรืออุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกา ก็อยู่ในหลักของศีลแปดแล้วก็ต้องรักษาเสขิยวัตรของภิกษุไปด้วย จากนั้นสถาบันแม่ชีไทยเขาก็มีกฎมีระเบียบของสถาบันเข้ามาเพื่อรวบรวมให้แม่ชีมาอยู่ในกลุ่มในก้อนเดียวกันของพระเราก็ มีกฎเถรสมาคมมาเป็นกฎ มีระเบียบที่นอกเหนือออกไปจากหลักพระวินัยอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นกฎระเบียบต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ก็ล้วนแต่เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงเพื่อสร้างความอบอุ่นหรือความเสมอกันด้วยกฎด้วยระเบียบ เพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเราทุกคนให้ความสำคัญในกฎและระเบียบแล้วอยู่ในกฎในระเบียบเดียวกันแล้วมันมีแต่ความสวยงามเท่านั้นแหละอย่าไปตั้งทิฏฐิมานะความดื้อรั้นดันทุลังใส่กฎระเบียบทั้งหลายเหล่านั้นเพราะกฎระเบียบทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากนักปราชญ์ท่านผู้รู้ผู้ฉลาด ในความเป็นอยู่ของ เพศนั้นๆก็พากันปรึกษาหารือในการตั้งกฎตั้งระเบียบขึ้นมา เพราะฉะนั้นกฎระเบียบอันนั้นแม้จะมีมายาวนานขนาดไหนก็มีแต่ความทันสมัยไม่มีล้าสมัยเลย เรามาพิจารณาดูว่าหลักพระวินัยของภิกษุนั้น มาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว ยังไม่เห็นล้าสมัยจะไปใช้อยู่ในสถานที่ใดก็ตามทันสมัยอยู่ตลอด ไม่เหมือนกับกฎหมายต่างๆทั้งหลายอันเกิดขึ้นมาจากปุถุชน มันพอสมัยนี้ยังทันสมัยพอสมัยหน้ามันก็ล้าสมัยแล้ว มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย กฎระเบียบก็ประมวลเอายุคเอาสมัยเข้ามาเป็นเกณฑ์เช่นกัน แต่ตัวพระวินัยนั้นล้วนแต่ทันสมัยหมดแม้แต่ทั้งว่าในยุคสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยมาขึ้นมา แต่ผ่านมาแล้ว 2,000 กว่าปีมันอาจจะวัตถุสิ่งของหรือการเกี่ยวข้องในสังคมต่างๆทั้งหลาย มันอาจจะแปรเปลี่ยนไป ในยุคในสมัยนี้ ในสมัยก่อนในสมัยพุทธกาลไม่มีแต่ในยุคในสมัยนี้มันมีขึ้นมาแล้วพระวินัยจะคุมมาถึงไหมด้วยความฉลาดเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกขององค์ศาสดาเอกของโลกคือพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยนะ ท่านก็ยังตั้งท่านยังบัญญัติเอามหาประเทศสี่ไปกำกับไว้กำกับพระวินัยไว้ เพราะฉะนั้นในยุคสมัยพุทธกาลที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติพระวินัยไว้ แต่ เกี่ยวข้องกับวัตถุต่างๆทั้งหลาย ในสมัยนั้น มันไม่มีแต่พอมาสมัยนี้มันมีเช่นว่ารถยนต์แบบนี้ ใช่ไหมล่ะเช่นว่ารถยนต์สมัยพุทธกาลมันไม่มีเนี่ย แล้วสมัยนี้มันมีเนี่ยแล้วพระไปขับรถยนต์มันถูกมันผิดไหมล่ะถ้าว่าพระบัญญัติพระ ไปขับรถยนต์ ก็ว่ามันไม่ผิดเพราะไม่มีพระวินัย ในสมัยพุทธกาลมันไม่มีรถยนต์จริงแต่มันเขาเรียกมียานเคลื่อนที่ไปได้เช่นว่าเกวียนเป็นต้นนะมันเคลื่อนที่ไปได้มันก็ประมวลเข้ามาได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติมหาประเทศสี่ไว้ว่าสิ่งใดที่พระองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ว่าควร แต่มันเข้ากับของควรมันขัดกับของไม่ควร อันนั้น ก็ควร อันใดที่ไม่ได้บัญญัติไว้ว่าไม่ควรแต่มันเข้ากับของไม่ควรมันขัดกับของควรอันนั้นก็ไม่ควรเนี่ยมันเป็นสองคู่สี่ข้อถ้าเรียกว่ามหาประเทศสี่ มันคุมไม่หมดเลยมันดิ้นไม่ออกหรอกมันจะมาใช้ศรีธนญชัยใช้วิชาศรีธนญชัยในพระวินัยไม่ได้เลย ถ้ามันได้กับหน้าด้านๆเท่านั้นเองแหละ แต่ถ้ายึดเอาหลักมหาประเทศสี่แล้วมันใช้วิชาของศรีธนญชัยมาใช้ในพระวินัยไม่ได้เลยนี่แหละคือความฉลาดรอบรู้ขององค์ศาสดาของพวกเรา เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันของพวกเรานั้นจะมีความร่มเย็นมีความอบอุ่นไปได้ก็เพราะทุกคนให้ความสำคัญในพระวินัยในกฎในระเบียบต่างๆทั้งหลาย ซึ่งเสมอกันด้วยพระวินัยเสมอกันด้วยกฎด้วยระเบียบมันก็มีความงามเหมือนหลวงพ่อได้เปรียบเทียบไว้ให้ฟังเหมือนกับดอกไม้ในแจกันนั่นแหละจะมาจากประเภทต่างๆมาจากสถานที่ต่างๆกันก็ตามเถอะแต่พอมารวมอยู่ในแจกันอันเดียวกันแล้วมีแจกันนั่นแหละเป็นขอบเขตมันก็สวยงามเสมอเหมือนกันหมดเลยไม่นิยมแยกแยะว่าดอกไม้นั้นดอกไม้ชั้นสูงดอกไม้นี่ชั้นต่ำดอกไม้ในท้องทุ่งดอกไม้นั้นในเมืองอะไรต่ออะไรแต่เราจะรวมเรียกกันว่าแจกันดอกไม้นี่งามเลยเหมือนกับภิกษุก็เช่นกันเนี่ยมาจากตระกูลต่างๆมาจากวรรณะกษัตริย์วรรณะแพทย์วรรณะพราหมณ์วรรณะศูทรวรรณะจันทานมีหมดเนี่ยแต่พอมาอยู่รวมกันในพระวินัยอันเดียวกันแล้วเสมอด้วยพระวินัยอันเดียวกันแล้วเราเรียกว่าคณะพระสงฆ์นี่งามใช่ไหม เป็นไปด้วยความงามเนี่ยนะเนี่ยที่ดังที่พวกเราสวดในสังฆคุณในสังฆคุณเนี่ยนะไม่ได้แยกแยะว่าองค์นั้นเป็นจันทานองค์นั้นเป็นกษัตริย์องค์นั้นเป็นพราหมณ์แต่เรารวมเรียกว่าสังฆคุณ คณะสงฆ์นี่งามเป็นเหมือนกับบทเลยเพราะฉะนั้นความเป็นผู้บุคคลผู้มีธรรมเนี่ยทั้งในเบื้องต้นทำกลางและถึงที่สุดล้วนแต่มีความงามทั้งนั้นทั้งนั้นที่ท่านกล่าวไว้ว่าอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ผู้มีธรรมผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมงามทั้งเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามถึงที่สุดเนี่ยมีเข้าสู่สังคมไหนก็มีแต่ความงาม เราไม่ว่าในสังคมคนไทยในสังคมฝรั่งมังค่าลงไปหมดนี่ถ้าเราใช้กฎใช้ระเบียบอันเดียวกันเนี่ยของเราแล้วไปใช้มันทันสมัยหมดนี่แหละมันไม่มีล้าสมัยเลย พอการอยู่ร่วมกันของพวกเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นมันเสมอกันด้วยกฎด้วยระเบียบมันไม่มีอะไรระแวงกันไม่มีอะไรปีนเกลียวกันแล้วการที่เราจะมาอบรมจิตอบรมใจเพื่อความเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปมันก็เป็นไปด้วยความราบรื่นพอเรามาภาวนาเราจะมาทำความสงบด้วยจิตที่กำหนดอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธมันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดการปีนเกลียวกัน เกิดการเกิดแซงหน้าแซงหลังกันขึ้นมาเพราะมีกฎมีระเบียบอันเดียวกันแล้วมันก็ไม่มีอารมณ์เข้ามาคอยก่อกวนจิตก่อกวนใจในขณะที่เรามาทำความสงบ จิตของเราอยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธด้วยความมีสติมันก็อยู่ด้วยความราบรื่นอยู่ด้วยความสบายผลที่สุดจิตก็แนบสนิทอยู่กับพุทโธมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถึงที่สุดแล้วมันถึงละเอียดถึงที่สุดก็รวมตัวเข้าสู่ความสงบของจิตเองนั่นแหละมันไม่ไปไหนหรอกมันไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่นอนหรอกถ้ามีสติกำกับจิตให้อยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องจิตนั้นไม่ปีกแวะออกนอกลู่นอกทางหรอกถ้ามีสติกำกับไว้นะพอมัน อยู่กับพุทโธได้อย่างแนบสนิทแล้วมันก็รวมตัวเข้าสู่ความสงบในที่สุดนั่นแหละเป็นอย่างนั้น พอจิตที่รวมตัวเข้าสู่ความสงบแล้วตอนนี้เหมือนเราสร้างกำลังให้แก่จิตเหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยร่างกายของเราได้รับการพักผ่อน หายเมื่อยหายล้าหายอ่อนเพลียแล้ว พอตื่นขึ้นมาแล้วได้ กินข้าวอิ่มน้ำสำราญบำรุงร่างกายพักผ่อนหายเหน็ดหายเหนื่อย ลุกขึ้นมาแล้วร่างกายก็มีความกระฉับกระเฉงมีความแข็งแรงคล่องแคล่วมันก็พร้อมที่จะไปทำงานพอเราไปทำงานด้วยร่างกายที่สมบูรณ์กระฉับกระเฉงมีกำลังวังชาต่างๆงานทั้งหลายนั่นแหละที่เราทำแต่ก่อนนี้ทำด้วยความยากลำบากทำด้วยความล้มลุกคลุกคลานเพราะร่างกายมันอ่อนและอ่อนแอแต่เดี๋ยวนี้ร่างกายมันแข็งแรงสมบูรณ์หายเหน็ดหายเหนื่อยหายอ่อนเพลียไปทำงานอันเดียวกันนั่นแหละมันก็สำเร็จได้โดยง่าย งานนั้นก็เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจิตใจของพวกเราก็เช่นกัน จิตใจก่อนนี้ออกไปทำงานของจิตก็คือการพิจารณาแต่ก่อนนี้พอมาพิจารณาคราวใดก็ตามเดี๋ยวจะพิจารณา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตคอยจะปีกแวะออกนอกลู่นอกทางจิตคอยจะโลเลหลาะแหละเหลวไหล ออกนอกเส้นทางของการพิจารณาอยู่เรื่อยแต่พอจิตรวมตัวเข้าสู่ความสงบสักครั้งหนึ่งเนี่ยจิตมันมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิเปรียบเทียบกับร่างกายก็คือร่างกายที่มีความกระฉับกระเฉงสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะการทำงานจิตที่มีสมาธิเป็นตัวหนุนก็เช่นกันจิตนั้นพร้อมที่จะออกไปทำงานแหละ ออกไปทำงานงานของจิตก็คือปัญญา ออกไปคลี่คลายพิจารณาแยกแยะออกไปสิมีอะไรที่เรายังติดขัดข้องคาที่เราอยู่กับเขาเนี่ยนะแต่ไม่เคยศึกษาไม่เคยอ่านเอามาคุยเขี่ยเอามาแยกแยะพิจารณาดูตามสภาพความเป็นจริงของมัน ที่เรายึดมั่นถือมั่นนับตั้งแต่อัตตาตัวตนนี่แหละพออัตตาตัวตนกับตัวกูมันก็มีของกูแหละไอ้นั่นก็ของกูไอ้นี่ก็ของกู พอมีตัวกูของกูเราก็ตั้งความปรารถนาต้องการให้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องการให้เป็นอย่างนี้หรือต้องการให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น แต่ความจริงมันเป็นอย่างไรอ่ะตามที่เราไปยึดมั่นถือมั่นเราไปเสกสรรปั้นแต่งไม่ใช่ยึดมั่นด้วยอำนาจของอวิชชาหรือไม่ใช่อำนาจยึดมั่นด้วยโมหะความลุ่มหลงหรือตอนนี้เราก็ต้องเอาปัญญานี่แหละเขาไปคุยเขี่ยแยกแยะพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงมันเอาคำกล่าวของพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นโจทย์ขึ้นมาแล้วเราก็คุยหาเข้าไปคุยหาเข้าไปว่ามันเป็นจริงดังที่พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวหรือเปล่านี่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่าเรือนกายนี่นับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะเนี่ยมันเป็นอสุภะ มันเป็นปฏิกูลมันเป็นของโสโครกเป็นของน่าสะอิดสะเอียน เรื่องที่พวกเราอยู่กันมาเนี่ยมันอยู่ด้วยความอยู่ด้วยสมมุติทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความจริงแต่ว่าเราสมมุติว่าเป็นหญิงเป็นชายหรือเป็นนางกอนางเขียวนางแดงต่างๆนางกอนางเขียวนางแดงมันมีไหม ที่ว่าเราเป็นนางกอนั่นน่ะพอเขาว่านางหมาเท่านั้นแหละมันก็ไปอีกแบบนึงแล้วเห็นไหมล่ะมันยึดติดในสมมุติเนี่ยนะว่าตัวสมมุติอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอเขาไปให้สมมุติอย่างอื่นนั่นแหละที่ไม่เป็นสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการมันก็เกิดกิเลสขึ้นมาเลยไหมนี่แหละเพราะฉะนั้นกิเลสมันก็เกิดขึ้นมาจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละด้วยอำนาจของโมหะเราก็ต้องเข้ามาคลี่คลายเข้ามาพิจารณาให้เห็นตามสภาพความจริงของมันนับตั้งแต่อัตตาตัวตนเนี่ยมันจริงๆแล้วตรงไหนล่ะเป็นตัวตน ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอะไรต่ออะไรต่างๆนานาแยกมันออกมาแยกออกมาผมนี่เป็นเราเหรอขนนี่เป็นเราเหรอหนังนี่เป็นเราเหรอ ตับไตไส้พุงนี่เป็นเราเหรอถ้าว่าผมมันเป็นเราผมก็เป็นผมอยู่อย่างนั้นมันมีคำว่าเราอยู่ตรงไหนมันมีความรู้อยู่ตรงไหนมันมี แยกออกมาแยกออกมา จนเห็นตามสภาพความเป็นจริงมันสิ่งทั้งหลายเหล่านี้รวมแล้วก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประชุมกันมารวมกันตามเหตุปัจจัยเท่านั้นแหละรวมกันอยู่อย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีหรอกก็อาศัยจิตนี้มาอาศัยเขาอยู่มาอาศัยเขาอยู่ก็ มาอาศัยเขาด้วยอำนาจของโมหะความลุ่มหลงเนี่ยด้วยอำนาจของอวิชชาไปยึดติดว่าเขาเป็นเราเขาเป็นของเราทั้งที่สิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นเราหรือเป็นของเราเขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นเรียกว่าเป็นเช่นนั้นเองนั่นแหละนี่แหละปัญญาคุยเขี่ยก็ไปคุยเขี่ยก็ไปเห็นตามสภาพความเป็นจริงแล้วอุปทานความยึดมั่นถือมั่นหากมันวางลงเองหรอกถ้าเห็นตามสภาพความเป็นจริงมันน่ะแต่ทุกวันนี้ พวกเราไม่พิจารณาอยู่ก็อยู่อย่างขอนซุงทั้งท่อนเนี่ยมันไม่มาพิจารณาไม่มาแยกแยะไม่มาคลี่คลายเลยอยู่กับเขามากี่ภพกี่ชาติแล้วก็ยังติดยังยึดยังหลงบัวเมาลุ่มหลงอยู่กับเขาอยู่ตลอดมา นี่แหละเพราะฉะนั้นโอกาสของเราเนี่ยเรา เกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธเราเกิดขึ้นมาในสภาพความพร้อมของศาสนธรรมของพระพุทธเจ้า เรียกว่า ครูบาอาจารย์ผู้เป็นแบบอย่าง ให้แก่พวกเราก็ยังมีอย่างสมบูรณ์ยิ่งจึงเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งแล้วที่พวกเราจะตื่นเนื้อตื่นตัวเข้ามารีบเร่งขวนขวายอบรมจิตอบรมใจเสียแต่บัดนี้นับตั้งแต่เบื้องต้นคืออบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบให้ได้จากนั้นเราก็มาพิจารณาทางด้านปัญญามันจะมีความเฉลียวฉลาดยิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนภายนอกพวกเราก็ให้ความสำคัญให้มากให้ยิ่งในกฎในระเบียบในพระวินัยหรือในข้อวัดในข้อปฏิบัติต่างๆทั้งหลายที่เป็นเครื่องหรือเป็นตัวรวมหมู่รวมคณะให้อยู่พร้อมเพรียงกัน ถ้าอยู่ในหมู่ในคณะมีความเสมอด้วยข้อปฏิบัติมีความเสมอด้วยกฎด้วยระเบียบอันเดียวกันแล้วมันก็มีความงามมันไม่มีปริโภทความกังวลที่จะมาก่อกวนมาหรือไม่มีความระแวงที่จะมาครอบงำจิตใจของเราในขณะที่เราอยู่ร่วมกันเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมมันก็ปฏิบัติไปได้อย่างราบรื่นผลที่สุดก็นำความเจริญก้าวหน้าในธรรมะ ข้อปฏิบัติต่างๆทั้งหลายขึ้นมาในชีวิตของพวกเราเราก็จะเป็นผู้เจริญในหลักธรรมหลักวินัยที่พระเจ้าทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลยก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญก้าวหน้าในธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคน รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเคปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัจจันตุสัมภโร โก นายสตุมันเตภวัตวันตรายโย เขียนเท คายโยโก ภาวะอภิวันทนาเสีย สานิจังโวยทายปัจจายโน ใจ ตารอย ไม่วันทันติอายุวันโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสาม โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตุ ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะ สทาโสติ วันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันเด้อดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทุกคนมาก็ล้วนแต่มีปากมีท้องไม่ใช่เรามีเราคนเดียวเพราะฉะนั้นการหยิบอาหารการตักอาหารอะไรก็มองถึงหมู่ถึงพวกด้วยเด้อให้มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันไปให้ทั่วถึง เราอย่าใช้ความเห็นแก่ตัวเอามาใช้อยู่ในหมู่ในคณะมันเป็นความไม่งามเลยเพราะถ้าหากมีความเห็นแก่ตัวแล้ว มันรู้สึกมันเป็นความเป็นความสกปรกที่สุดเลยในหมู่ในคณะ เพราะฉะนั้นก็ให้แบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงถ้าทั่วถึงแล้วมันเหลือเท่าไหร่โอ๊ยขนไปไหนก็เอาไปเลย ก็ไม่ได้มีไว้ให้มันเน่าให้มันเสียหรอก ก็มีมาไว้ให้พวกเราทานแล้วเพราะฉะนั้นแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงซะก่อน ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน